สวัสดีครับ มาพบกับมุมมองทองคำประจำวันที่ แปด ธันวาคมนะครับ ก็อัปเดตตัวเลขของกองทุน SPDR นะครับ ก็ขายออกนะครับ หลังจากหยุดไปนะครับ ก็ขายต่อแล้วนะครับ เมื่อคืนเนี่ยขายออกมาอีก หกจุดสองสาม ตันนะครับ ก็ร่วมร้อยตันแล้วนะครับ หลังจาก ขึ้นไปทำพีคสุดแถวๆ เก้าร้อยห้าสิบ เก้าร้อยหกสิบ ตันนะครับ ตอนนี้เหลือ แปดร้อยหกสิบ ตันแล้วนะครับ ก็เป็นแรงกดดันนะครับ ขายนะครับต่อเนื่องก็จากสภาวะที่ความกังวลว่าเฟดจะอาจจะขึ้นดอกเบี้ยได้แน่แน่นอนแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสำหรับเดือนธันวาคมหรืออาทิตย์หน้าที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ การขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ที่มีนโยบายนะครับ ในการ กระตุ้นเศรษฐกิจผ่านนโยบายการคลังนั่นเองนะครับ ก็เป็นสัญญาณนะครับ ส่งสัญญาณให้ตลาดคาดหวังว่าในส่วนของบอนด์ยิลด์นะครับ จะมีการปรับตัวดีขึ้นนะครับ คนก็ มีการโยกย้ายนะครับเงินลงทุนต่างๆนะครับ จาก safe haven ในทองนะครับ ก็หมุนไปอยู่ในดอลลาร์นั่นเองนะครับ ก็ในส่วนของกราฟเรานะครับ ในกราฟเราเนี่ยตอนนี้ราคาก็เหมือนจะพยายามเบรกนะครับ จริงๆตอนเช้าเหมือนจอเบรกแต่ตอนนี้ก็เบรกมาแต่ก็ยังไม่ค่อยมีแรงซื้อนะครับ volume เบาบางนะครับ break downtrend line ตรงนี้ลงมาที่เป็นเส้นสีน้ำเงินตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับ ก็ ต้องรอดูนะครับว่าจะเบรกจริงหรือเบรกหลอกนะครับ แต่ว่ากลยุทธ์เราวันนี้ก็คือเราจะยึดเส้นนะครับที่เป็นเส้นแนวนอนตรง horizontal line ตรง หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ก็คือเราจะดูตรงนี้เป็นเกณฑ์นะครับ ถ้าราคานะครับไม่สามารถผ่านไปได้นะครับ หรือว่าเกิดเป็น false break เป็น pin bar นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเป็นแท่งเขียวแล้วเป็นแท่งแดงตกลงมานะครับ อย่างกรณีนี้นะครับ เราจะเห็นว่า ราคาไม่สามารถผ่าน บริเวณ หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ ขึ้นไปได้นะครับ ก็ จะ เป็นจุดที่น่าเข้า short sell นั่นเองนะครับสำหรับคนที่เล่นสั้นนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องเล่นสั้นกันไปก่อนครับ short sell แล้วก็เป้าหมายทำกำไร เจ็ดสิบ นะครับ เจ็ดสิบห้า หรือว่าบางคนอาจจะมองยาวนะครับ มองลึกลงไปหน่อย หกห้า หกสิบ นะครับ ก็แบ่ง ทีละ ห้า เหรียญ แบ่งปิดสถานะทำกำไรก็ได้นะครับ cut loss นะครับ ก็ ถ้าราคานะครับหลุดแนวประมาณสัก เก้าสิบ ขึ้นไปนะครับ ก็ อาจจะต้อง cut loss ก่อนนะครับสำหรับคนที่เปิด short sell นั่นเองนะครับ หรือว่าหลายท่านอาจจะมองว่า เก้าสิบ เนี่ยจะมากไปนะครับ บางคนมองว่าถ้ามันมีแรงซื้อมากขนาดนั้นนะครับ ถึง แปดสิบห้า ก็ไม่เอาแล้วนะครับ ก็เป็น สอง แนวทางนะครับ ก็คือ cut แปดสิบห้า หรือจะ cut เก้าสิบ ก็ได้นะครับ อยู่ที่การรับความเสี่ยงนะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคนที่มองว่ามัน break trend line นะครับ แล้วก็มันพร้อม volume จะไปต่อนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นแท่งเขียวขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็น่า follow buy นะครับสำหรับคน take risk ได้สูงๆนะครับ นักเก็งกำไรนะครับ ก็ช่วงนี้เนี่ย จะต้องระวังกันนิดนึงนะครับ ก็เป็นไปได้ทั้งลงนะครับหรือขึ้นก็ต้องตัดสินกันที่ หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ กันตรงนี้แหละครับ ถ้าขึ้นได้ก็ต้อง follow buy นะครับ ก็สำหรับคน take risk ได้จริงๆเท่านั้นนะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งทำกำไรนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันเบรกนะครับ เบรกกรอบตรงนี้มานะครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า ถึง หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ เนี่ยก็เริ่มเป็นกรอบที่เราดูเป้าหมายราคานะครับ ตรงนี้ห่างกัน สิบห้า เหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นเราบวกไป สิบห้า เหรียญจากระยะ หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า นะครับ อันนี้ก็จะประมาณ สิบห้า เหรียญ เพราะฉะนั้นแนว take profit ของเราจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งหนึ่งเก้า เอ็กซ์ ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็สำหรับคนซื้อเบรก หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ ทำกำไรนะครับก็ หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ นั่นเองนะครับ ตัดขาดทุนนะครับ ก็ถ้าราคาไหลลงต่ำกว่า หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า หรือ เจ็ดสิบ นะครับ ก็อยู่ที่ดุลพินิจนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นมุมมองสำหรับเช้าวันนี้นะครับ เดี๋ยวต้องตามดูกันตอนช่วงบ่ายทีนึงนะครับ เดี๋ยวจะมีบทวิเคราะห์ผ่าน Official นะครับ วันนี้มีประชุมของ อี ซี บี นะครับ เรื่องของการปรับใช้ คิว อี เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวมารอติดตามดูกันอีกทีนึงนะครับ สวัสดีครับ